วันนี้ได้เห็ดมาใหม่ อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เห็นอ่อนๆก็เลยเก็บ ก็ตั้งใจว่าจะต้ม ไม่รู้จะทำอะไรกินเหมือนกัน ล้างให้สะอาดแล้วต้มเอาไว้ก่อน ต้มเอาไว้แล้วก็ลองมาดูซิว่าจะทำอะไรกิน อ่อนๆนะคะ วันนี้ได้แต่อ่อนๆ ก็เลย เก็บอีกว่าจะไม่เก็บแหละ ที่แช่แข็งก็ยังมีอยู่เลยเนี่ยอ่อนๆ ก็เลย ต้มเอาไว้ก่อน อ้วนๆนะเลยใหญ่ๆอ้วนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรกิน วันนี้ต้มไว้ก่อนเพราะมืดแล้ว เพราะพรุ่งนี้ต้องไปทำงาน วันนี้ยายก็จะเอาเห็ด มาต้มยำนะคะ เห็ดที่ไปเก็บมาเมื่อวานใหม่ๆที่ทำสะอาดแล้วล้าง อันนี้คือมันปูนะคะ มันปูที่ยาย เก็บแช่แข็งไว้ ยายจะมาใส่ค่ะ ต้มยำเห็ดใส่มันปูนะคะวันนี้ ส่วนอันนี้ก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ของแช่แข็งอีกนั่นแหละค่ะยายจะใส่ลงไปเลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ จะต้มยำเห็ดเฉยๆไม่ใส่อะไรเลย แต่พอดีไปเห็นมันปู ก็เลยเอามาใส่ ยายจะใส่ส้มมะขามลงไปก้อนหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมละค่ะ ยายจะไม่เอากากออกนะคะ เพราะว่าส้มมะขามก็อย่างที่ยายบอก มันเป็นสมุนไพรที่ทำให้เราระบายได้ ยายใส่ลงไปเลยค่ะ กินเองนะคะ ทำยังไงก็ได้ ถ้าเราทำให้คนอื่นกินต้องทำอีกแบบนึงนะคะ ยายก็จะปรุงด้วยเกลือนะคะ ไม่ใช้น้ำปลานะคะ เกลือค่ะ อันนี้เกลือนะคะ อันนี้ผงชูรสค่ะ อันนี้คือมันปูนะคะ มันปูจริงๆเลยค่ะ ยายแกะออกมา เก็บไว้ เอามาต้มซดน้ำกินนะคะ เห็ดตัวนี้รสชาติเขาจะเหมือนเห็ดโคนนะคะ แซ่บ มันปูออกมาแล้วแซ่บเลย ยังไม่ละลายดีค่ะ อันนี้มันปู มันปู แล้วก็ต่อด้วยปูค่ะ ปูแช่แข็งอีกเหมือนเดิมนะคะ เอาออกมาสดๆเลยค่ะ เอาออกมาจากตู้เย็น แล้วยายก็จะใส่พริกนะคะ ยายกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งอ่ะ ก็เลยใส่น้อย แค่นี้ก็กินไปยันพรุ่งนี้เช้าอ่ะ ต้มมาก่อนไปทำงานกินซดน้ำไปทำงานนะคะ เห็ดใหม่ๆสดๆอ่อนๆนี่อร่อยจะบอกใครจ้ะ คือปูเนี่ยยายต้มเอาไว้แล้วไงคะ ต้มแล้วก็แกะ เอามันปูออก แล้วก็ผ่าเอาเนื้อเป็นเพียงชิ้นๆเอาไว้ นึกขึ้นได้ว่าจะทำอะไรกิน ก็มาต้มยำกินซะเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วยายให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำเห็ด ใส่ปูใส่มันปูนะคะ เห็ดที่ยายไปเก็บเอามานะคะ น้ำมะนาวยายจะปรุงทีหลังนะคะ จะไม่ใส่ในหม้อนี้ เพราะว่าน้ำมะนาวมันจะทำให้เหม็นโอเร็วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยายจะใส่น้ำมะนาวลงไปหน่อยนะคะ ต้มยำเห็ดใส่ปูค่ะ มีมันปูด้วยนะคะ ในนี้ใส่มันปูลงไปด้วย เสร็จแล้วค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ